มาแล้วจ้าโปสเตอร์ใหม่วันนี้ค่ะมาทรงเท่มากๆเลยนะคะ พวกเธอค่ะมาในลุค Woman in Black นะคะ เข้มกันทุกคนค่ะ แล้วก็พวกเธอค่ะมาพร้อมกันกับข่าวดีนะคะ สมกับเป็น the biggest girl group in the world จริงๆ โดยการประกาศนะคะจากทาง MTV อเมริกาค่ะ ว่าสี่สาว Blackpink นะคะ จะไปเปิดตัวโชว์ Pink Venom นะคะ ที่นั่นเป็นรายการแรกค่ะ โอ้ยปังมากๆค่ะ stage แรกเนี่ยก็เปิดตัวไม่ใช่ในเกาหลีแล้วนะคะ แต่ว่าพวกเธอค่ะจะเปิดตัวการ comeback ในงาน VMA ของทาง MTV ไปเลยจ้า เรียกว่าสุดยอดมากจริงๆนะคะ ซึ่งงานนี้ใครๆก็รู้นะคะว่ามันต้องปังมากๆอยู่แล้วนะ เขาถึงได้เชิญไปนะคะ ซึ่ง Blackpink ค่ะก็ถือได้ว่าเป็น K-pop Girl Group วงแรกด้วยนะคะ ที่ถูกรับเชิญไปออกรายการนี้ และก็มีแต่คนดังๆทั้งนั้นค่ะ ที่ตอนนี้ค่ะทาง MTV เขาก็มีการออกมาประกาศรายชื่อนะคะ คนที่จะได้ขึ้นแสดงค่ะ อาทิเช่นนะคะ คุณแจ็คฮาร์โลลิโซก็มีนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าหนึ่งในนั้นก็คือสาวๆ Blackpink ของเรานั่นเองนะคะ โดยนะคะพวกเราคนไทยเนี่ยสามารถดูไลฟ์ได้ในวันที่ 29 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ตรงกับเวลาไทยก็คือ 7 โมงเช้านั่นเองนะคะ ส่วนโปสเตอร์อันนี้ค่ะก็มีการแจ้งว่าสี่สาว Blackpink ค่ะ พวกเธอจะมาไลฟ์เคาท์ดาวน์นะคะ เปิดอัลบั้มใหม่ในวันที่ 19 ก็ผ่านทางช่องทาง YouTube ของพวกเธอนั่นเองนะคะ ก็ก่อนจะปล่อยเพลงใช่ไหมพวกเธอก็จะมาไลฟ์เคาท์ดาวน์ไปด้วยกันพร้อมๆกันกับ Blink นั่นเองนะคะ เวลาก็คือ 10 โมงเช้าเวลาไทยค่ะก็เตรียมตัวนะคะ รอดูความปังของสาวๆ Blackpink กันได้เลยค่ะ คือเลิศมากนะ stage แรกค่ะ ก็ไปออกโชว์ในรายการ VMA ของอเมริกากันเลยทีเดียวค่ะแอดก็เอาข่าวอัปเดตของสาวๆ Blackpink มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า